ถึงละครนะครับ วันนี้วันแห่งความรักนะครับ วันนี้อยากจะให้ชมสกู๊ปนี้จังเลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นฉากสวีทหวานน้ำตาลเรียกพี่นะครับ จากละครหลาย ๆ เรื่องที่เราคัดมาว่า dialogue เนี้ยเป็น dialogue ที่ใช้ได้เลย
เผื่อใช้คืนนี้วันนี้
สำหรับ คืนนี้แหละ
<laughs> วันนี้ตอนนี้
วันนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ไปชมครับสกู๊ปชิ้นนี้ครับ
เข้าสู่เทศกาลวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์คนโสดหลายคนเลือกที่จะอยู่บ้าน เพราะไม่อยากเห็นภาพหวานๆของคู่รักที่ควงแขนกันไปสวีทตามสถานที่ต่างๆ <laughs> แต่เสียใจครับ เพราะถึงแม้คุณจะอยู่บ้านเราก็นำฉากหวานๆของคู่รักในละคร ขอย้ำว่าเป็นแค่คู่รักในละคร มาให้คุณผู้ชมได้นอนจิกหมอนอินกับความรักของพระนางกันอีกรอบ เริ่มที่คู่แรกคุณพิทยากับคุณกระแตจากละครเรื่องแรงปรารถนา ที่หมั่นสร้างฉากหวานๆมาให้แฟนๆได้เขินตามตลอด แม้กระทั่งการกินคู่นี้ก็ยังหวานกันได้ครับ
อะไรอ่ะ
อร่อยไหม
ที่สุด
สวีทกันจนข้าวต้มในชามแทบจะกลายเป็นของหวานแบบนี้ ไม่ไปนอนกอดกันให้รู้แล้วรู้รอดเลยแหละครับ
แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็น
ขอบคุณโซฟาที่เล็กเกินไปจนฝ่ายหญิงต้องตกเตียง ไม่อย่างนั้นคนโสดแถวหน้าจอทีวีคงต้องอิจฉาตาร้อนคู่นี้แน่นอนจริงไหมครับ มาหวานกันต่อกับคู่ของคุณต้นและคุณพิมพ์จากละครสามีกำมะลอที่รัก กับฉากหวานๆบนเตียงนอนนุ่มๆที่น่าจะอยู่ในใจของใครหลายคน
ไหนตอนแรกคุณบอกว่ากอดกันเฉยๆไงเราไหนตอนแรกคุณบอกว่ากอดกันเฉยๆไงเรา
ปิดท้ายกันที่ฉากสวีทของคุณแม่กับสาวซันจากละครตะวันฉายในม่านเมฆที่เชื่อได้เลยว่าวันแห่งความรักนี้ คงจะมีหลายคู่ที่พูดจาและทำแบบนี้ต่อกันและกันครับ
และคนที่อยู่ตรงหน้านี่แหละ คือสิ่งที่สวยงาม และก็มีค่าที่สุดสำหรับฉันเลยนะ
แต่งงานกับผมนะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลคือความหวานบางส่วนที่เหล่าพระนางบรรจงสร้างให้แฟนๆช่อง 3 ได้อินตามไปกับความรักในละคร จบสกู๊ปข่าวนี้ก็อย่าลืมสำรวจหมอนและโซฟาที่คุณนั่งอยู่ด้วยนะครับ เพราะไม่แน่เหมือนกันบางทีละครช่อง 3 อาจจะทำให้คุณแสดงอาการเขินจนไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน
โอ้โหหวานจริงๆนะคะ
คุณชมพู่บอกว่านึกว่าจะกอดกันเฉยๆ
<laughs> เอาไปงานนี้ก่อนมายินดีนะคะกับเหล่าดาราค่ะที่ได้รับรางวัล Top Award 2012 นะคะจัดขึ้น